สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบนะฮะกับอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์จี้นะครับ เป็นจี้ไดเมนชันนะครับ ดูที่ประกาศก่อนแล้วกัน อันนี้เวน login เนาะ อุปกรณ์ เครื่องขยาย Super Dimension นะครับผม ก็คือเพิ่มมาจากเดิมนั่นเองนะฮะ ก็คือ เป็นเมื่อก่อสร้าง พื้นที่ของชั้นนะครับ โอกาส ตัวนี้จะเป็นโอกาส 80% นะครับผม อะไรวะเนี่ย สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ อะไรวะ 1 ครั้งสำหรับ S บวกสีทองเมื่อตกแลนด์มาร์คเมื่อตกหรือก่อสร้าง แลนด์มาร์คของชั้น 45% ย้ายไปพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับผม ก็คือ skill แรกเนี่ยจะเป็น 80% นะครับทุกคน skill ที่ 2 จะเป็น 45% ซึ่งมันแตกต่างจากอันเดิมเนาะ แล้วก็มี Lens Monster Lens Monster เข้ามาเนี่ยจะเป็น ถ้าเป็น S บวกจะเป็น 80% นะครับผม ไปสร้างเขาเรียกว่าสร้าง 3 อาคารนะ สร้าง 3 หลังนะฮะ ไปยังจุดสตาร์ทนะครับ2 turn นะฮะ หลัง 2 turn จะลดลงเหลือแค่ 40% เนาะ แล้วก็เมื่อก่อสร้างที่จุดสตาร์ทนะครับ ค่าผ่านทางคูณ2 เท่า แล้วล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณไว้นะครับ มีอารมณ์เหมือนว่ามี ล็อกค่าผ่านทางไว้อะในตัวด้วยนะครับผม เป็นเลมอนเตอร์เนาะ อันเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเพิ่มเงินป่ะ 80% เมื่อผ่านจุดสตาร์ทเนาะ ก็โหดเหมือนเดิมนะครับผมเลมอนเตอร์นะ ก็ผมยังไม่มีด้วยสิครับผมแม่ เป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ไปดูวิธีการตามหาก่อนนะว่ามันจะยากหรือง่ายนะครับผมนี่ผมไปเปิดของฟรีมานะ ได้ A มานะเราต้องหาตัวนี้ครับผม เป็น ที่คั้นน้ำเลมอนนะครับผม A บวกนะครับ แล้วก็ เป็นอุปกรณ์เครื่องขยาย A นะครับผม 3 ชิ้นเนาะ แล้วก็มาแลกเป็น G เครื่องรางแบบเลือกนะครับผม คุณจะเลือกแบบ เนี่ยฮะ ใบพัดเครื่องขยาย Super Dimension S หรือว่าคุณจะเลือกเป็น Lemon Pudding S นะฮะ 4 ชิ้นเนี่ยก็แลกตัวนี้ได้เลยนะครับผม แม่ผมสนใจตัวนี้ทุกคน ตัวนี้เดี๋ยวมาแลกตัวนี้แล้วถ้าเกิดคุณอยากได้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องไปซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ฮะ 89 บาททุกคน คุณต้องซื้อครับผม <laughs> ไม่มีของฟรีอยู่ในโลกใบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับว่าเฮ้ย มีลุ้นมีเหลือมกันบ้างไหมนะฮะ มาเลยไหม A บวกมาให้หน่อยอะเพื่อน A ออกง่ายอยู่นะครับผมมีเพชรอยู่ประมาณ 9,200 นะ อะไรวะเต็มเลยไว้ไวว่ะเฮ้ยทุกคน ผมต้องทำไงอะทุกคนมันเต็มไวอะ ฮะ แปลกว่ะ สังเกตนะมันเต็มไว้ไวผมต้องไป ขายอะไรอะ แป๊บหนึ่งนะ ฮะสุ่มต่อนะครับทุกคน ไปเผาจี้มาแล้วนะครับผมเผาจี้มา <laughs> ได้นิดนิดหน่อยนะก็แบบ ไปอัพ S ทำลาย S มานะ โอ้โห A บวกไม่ออกเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าแม่งต้องโดนเท่าไหร่นะฮะดูแล้วจี้ไม่ง่ายครับผมบอกเลยต้องมี 5,000 บวกแน่นอน A บวกไม่ออกเลยครับพี่น้องแมวนะฮะ A บวกไม่ออกเลยครับ ปุ๊บ แน่นอนมากเลยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับผมขอเบรกเกมเสิร์ฟก่อนนะฮะ เปิดของฟรีก่อนนะครับผมทุกคนคือ A บวกไม่มาเลยฮะ แล้วแบบแม่ง แนะนำอย่าเพิ่งแลกเนี่ยมาแล้วหนึ่งชิ้นนะฮะอย่าเพิ่งแลกเพนกวินนะครับทุกคน คือคุณคิดว่าคุณจะเอาอะไรฮะคุณก็ค่อยแลกตัวนั้นแล้วกัน แต่ผมจะเอาเลสมอนเตอร์ก่อนนะครับทุกคน ที่นั้นส่วนตัวผมเฉยๆนะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมมีลูรูเบลตัว dark ก็จริงนะแต่ว่ายังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ชอบเลนมอนเตอร์มากกว่าฮะล็อกเมืองคูนเนี่ยน่าสนใจมากเลยทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตขายจี้กันขายจี้ ขายครับผม นี่ โอเค ก็ไปสุ่มต่อนะครับ เพิ่งหมดไป 1,000 เพชรนะฮะได้ A บวกมา1ชิ้นนะครับผม S ยังไม่ได้นะทุกคน โอ้โห ใครเพชรน้อยนี่ ก็ไม่ควรจะเสี่ยงเท่าไหร่นะผมมองว่าน่าจะเป็นแมงเม่าครับบินเข้ากองไฟแน่นอน นะ ถ้าใครสายเปย์ก็เติมได้นะแม่งรู้สึกว่าแนะนำแบบสายเปย์มากได้จีเว้นแน่นอน คน ดูผมสุ่มดิทุกคน จะ เข้าสู่ 1,500 แล้วครับผมมาหน่อย ดูดิเอสยังไม่ได้สักชิ้นเลยครับทุกคนพี่น้องแมว เดี๋ยวนะขอของฟรีก่อนนะฮะ สุ่มแจก่อนนะเมื่อกี้ก็ได้มาจากของฟรีนะทุกคน A บวกอะ ใช่ป่ะ สุ่ม50เพชรไม่ออกนะแต่ได้มาจากของฟรี ดูมี A มานะครับทุกคน ขอ A บวกหน่อยเพื่อน สักชิ้นสักแอะ โอ้โห คือแบบแม่งต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ครับเนี่ย ไปที่ เครื่องรางนะฮะขายอีกครับทุกคน ก็พยายามขายแบบเรื่อยๆนะเนี่ยแม่งก็แบบ ไปสุ่มไม่สุ่ม โอ้โหมาแล้วครับผมได้ S แน่ๆแล้ว1ชิ้นนะครับทุกคน แม่งต้องใช้ ไม่ ใช้ถึง4ชิ้นนะทุกคน โอ้ตายแล้ว ยังไงวะเนี่ย ทุน <laughs> พี่จีครับขอเฮ้อนะ คือพี่จะไม่ให้ผมสักอันเลยใช่ไหมเลมอนตงเลมอนเตอร์เนี่ย มาวะ2แล้ววะเอ้ย3ชิ้นเราต้องใช้ถึง8ชิ้นนะทุกคน ใจยัง เริ่มมาวะทุกคนเราต้อง สุ่มเรื่อยๆฮะ นึกว่ามา โอ้โห มาหน่อยมาหน่อยพี่ขอ2ชิ้นหน่อย เพชร 9,000 กว่านะครับผม 9,200 นะ คืออีเวนต์ไอ้เจ้าตัวแบบ ไอเนี่ยนะตัวแรคคูนอะชื่ออะไรวะ บิกิตอะ แม่งทำอีเวนต์ไป 7,400 ทำผลึกไป 7,200 ถ้าแบบว่าอีเวนต์นั้นโดนไป 7,600 เอ้ย 14,600 แหม คนฉลาดเท่านั้นนะถึงต้องทำอย่างนี้ฮะเพื่อผลึกนะครับผม เพื่อผลึก ดูแม่งแบบ ก็รำคาญเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่า มันขยายไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนแล้วก็จะขาย S แม่งก็เสียดายเว้ย แล้วก็ต้องแบบขายได้แต่เฉพาะเจ้า A บวกกับ A อะไรเงี้ยนะA บวกไหมพี่น้อยโอ้โหมึงเงียบ กิ๊บ เข้าสู่จะสู่ 3,000 แล้วนะทุกคน จะ 3,000 นะฮะรู้สึกว่าจะได้2ชิ้นนะครับ S ได้บัตรเพนกวินนะรู้สึก โอ้โห ผมคงเอา monster ฮะทุกคน ทุกคน โอ้โห เอามาวะ อุ้ยหนึ่งได้เอสมาเลย จะโหดไปไหม ขออีกสักชิ้นพี่ มัน2ชิ้นได้1ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเราต้องการ A บวกอีกกี่ชิ้นนะฮะ โชคดีที่ผมพอมีเพชรนะแม่งในจังหวะที่อีเวนท์ที่จี้สำคัญนะ จี้สำคัญสำหรับผมเลยนะที่มันผมต้องมีอ่ะ ไม่งั้น เล่นลูลูเบลได้เลยนะฮะตอนนี้ ก็ ฟึบ ขอค่าขอไปทำลายจี้ก่อน เนี่ยทุกคน ขาดอยู่อีกแค่ 3A บวกนะทุกคนนะถูกปะ เพราะเราใช้อยู่ที่ประมาณ2 2ใช่ 3A บวกทุกคน กูต้องได้วะเฮ้ย ขอเหลือเพชรไว้หน่อยนะเพื่อนนะไว้สู้อีเวนต์ต่อๆไปหน่อยนะ อย่าให้ต้องแบบว่าหมดตูดอะไรกันเลยเฮ้ยเหลืออีก2แล้ววะ เฮ้ยเหลือ1ทุกคนแบตเตอรี่เหลือ 15% ครับทุกคน มีไง อู้หู เหลือ1เหลือ1เพื่อน ขอเหอะ โอ้โห พี่น้องแมวหาของฟรีเลยไหม ของฟรีเลยไหมทุกคนของฟรีเลยไหม มีแสงหน่อยดิ ไม่มีครับผม ไม่มีแสงครับ มา เอ้ยมีแสง เอ้ยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น ขอไปรับก่อนนะฮะทุกคน ถูกปะ เฮ้ย43ตัวนี้4 32นะขาด A 1หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวเราไปรับตัวนี้ก่อนนะฮะ1ฟึบ2นะฮะ3มากูขาด A นะครับผมพี่น้อง ขาด A นะ หมุน หมุน หมุนนะฮะแล้วก็ ผมขาด A ใช่ไหม ไม่มีของแถมของอะไรใช่ไหมทุกคน ฮะ โอ้โห กูจะปิดอยู่แล้วอะทุกคน ดู ต้องไปเล่นอะไรปะ เก็บรอบอะไรมีไหม โอ้โหไม่ได้ A สักชิ้นเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราต้องไปเลือกอะไร monster นี่คือเลือกต้องเลือกนะพุดดิ้งนะ เลือกพุดดิ้งดีกว่าทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มอีกอะ สู้ แม่งขาด A เฉยเลยว่ะ เราตามหา A บวกครับผมทุกคนโห มาแล้วหนึ่ง มาอีกมาอีก อีกอันเดียวเพื่อน มันไม่รออยู่แล้วนะฮะเราจะรับโชว์ทุกคนนะผมว่าผมปิดเลนมอนเตอร์ โอ้โถเอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เผื่อได้เอา2อันนะทุกคนแม่งเอาไว้ก่อนวะ อยากให้กูเจ็บใช่ไหม อ่ะโอเคขอปิดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เปิดแถมให้ทุกคนดูก่อน มาอีกครับของฟรีก็มาครับ ไปรับครับผมทุกคน นี่มี A บวกเหลือนะฮะ เนี่ยมันสามารถแบบไปรับได้อีกเว้ยทุกคน เฮ้ยถ้าได้อีกถ้าคุณจะเอาเลมอนเพชรเยอะคุณทำ <laughs> เยี่ยมีเลมอนเตอร์2อันเลยนะ ถูกปะ ผมต้องเอาพุดดิ้งนะ พุดดิ้ง ฟึบ พุดดิ้ง สรุปกูจิ้มผิดเอ๊ะไม่ครบ <laughs> พุดดิ้งแล้วก็ โอเค แล้วก็คราวนี้พอรับแล้วมันอยู่ไหนวะ หนึ่ง โถ4ชิ้นพอดีเลย1 2 3 4ก็หมดไปประมาณ 9,200 เนาะทุกคนนะ 9,200 เพชรนะฮะ ก็รับไปนะครับผม มีแถมแสงให้ด้วยนะครับผม มีอะไรเนี่ย แสงได้กี่ลูกวะ โอ้โหปัจจุบันมี4อ่ะ รับ1ก่อนนะครับผม รับ2เดี๋ยวรีให้ทุกคนเห็นเลยนะฮะว่าคุ้มไม่คุ้มนะฮะแสง3ทำไมได้3ลูกวะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปรีกันนะฮะ รวม อ่ะมันจะมีแสงอะไรบ้างมีออกเกาะ80นะครับผม มีทอยดับเบิลด้วยนะฮะ30นะครับผม โอ้โหมี2ออฟเองที่ดูละ อันนี้คืออะไรอะสลายการนางฟ้า 20% และ ฟื้นฟูเมื่อสลายอ๋อเหมือนมีแหวนนะครับผม เหมือนมีเขาเรียกว่าผลึกบาโทลี่นะครับ 20% ด้วย โอ้โหมีหลุมดำครับผมเปลืองทองจริงเลยพี่น้อง ได้อะไรก็เอาครับผม ไปยังเที่ยวรอบโลกครับผมอะไรดีๆนะฮะที่ไม่ใช่แบบนี้ ฟืบ สร้าง landmark อ่ะ อัปเกรด ไม่เป็นไร สร้าง landmark ก็คือคูณเมืองคูณนะครับผม เอานี้ก็ได้ เอาไว้เล่นกับลูรูเบลนะครับทุกคน สรุปก็ปิดไปนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เนาะ 4,200 สำหรับผมถือว่าโอเคนะฮะ happy นะทุกคน ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปแล้วครับผม